ภาควิชาการออกแบบนิเทศศิลป์เป็นวิชาที่เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารนะครับ แต่เป็นการสื่อสารในเชิงของ Visual Communication ก็คือว่าในทัศนะของการมองเป็นหลักนะครับ มันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการทำกราฟิก หรือเลขนาศิลป์ หรือการทำพวกสื่อการสื่อสาร พวกป้าย พวกแบนเนอร์ โปสเตอร์ หรือคอนเทนต์ใน Facebook อะไรต่างๆ แล้วก็รวมไปจนถึงการวาดภาพประกอบ การทำ Character Design Animation หรือการทำภาพยนตร์ อันนี้ก็รวมอยู่ในสาขาของนิเทศศิลป์ทั้งหมดนะครับ การเรียนการสอนเนี่ยพอเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเริ่มปูพื้นฐานให้เกือบทั้งหมดนะครับ ก็คือเช่นในเรื่องทักษะของงานที่เป็น drawing ที่เป็นงานออกแบบนะครับ องค์ประกอบศิลป์การใช้สีอะไรต่างๆ การเขียนแบบอะไรพวกนี้คือในประมาณสักปีหนึ่งเนี่ยเราก็จะปูพื้นฐานให้ เสร็จแล้วพอเมื่อเข้าปีสองก็จะมีวิชาเลือกต่างๆ ที่จะเป็นความสามารถเฉพาะที่จะเอาไว้ไปประกอบวิชาชีพได้นะครับ ปีสามก็จะได้เรียนเกือบทั้งหมดที่เป็นทั้งการถ่ายภาพทั้งการออกแบบนิเทศศิลป์แผ่นพับโบชัวแพ็กเกจ character design แอนิเมชันนะครับส่วนปีสี่จะเริ่มศิลปะนิพนธ์ละนะครับ ก็คือเทอมแรกก็อาจจะเป็นการทดลองในการทำหรือว่าเตรียมการศิลปะนิพนธ์ ส่วนเทอมปลายนี้ก็คือทำศิลปะนิพนธ์เต็มๆ ตัวโปรเจกต์ของศิลปะนิพนธ์ก็เป็นตัวบ่งบอกเพื่อที่จะวัดผลว่านักศึกษาผู้นี้เนี่ยมีความสามารถเป็นมืออาชีพได้ที่จะไปประกอบในวิชาชีพของนิเทศศิลป์ได้ เมื่อจบการศึกษาไปแล้วก็สามารถที่จะทำงานได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ แล้วก็อาจจะเข้าไปอยู่ในส่วนขององค์กร บางหน่วยงานก็จะมีฝ่ายศิลปะฝ่ายอาร์ตของเขาเป็นการเฉพาะ หรือไม่ก็อาจจะต้องเป็นลักษณะของการเข้าเอเจนซี่ที่เขารับงานพวกลักษณะเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ หรือว่าจะทำงานที่เป็นลักษณะของส่วนตัวก็ได้นะครับ ก็คือรับส่วนที่แบบว่าออกแบบกราฟิก ออกแบบภาพประกอบ ออกแบบฉลาก พัฒนาโอท็อปอะไรต่างๆนี่นะครับ เราก็อยากจะได้นักศึกษาที่มีทักษะฝีมือมาเลยนะครับ ก็เวลาพอเข้ามาเรียนเนี่ยก็จะได้เริ่มต้นเลย เราเป็นภาควิชาที่ไม่ได้ดูทักษะฝีมือในเรื่องของพื้นฐานศิลปะอย่างเดียวนะครับ เราเป็นภาควิชาที่เราจะดูทักษะทางนิเทศศิลป์ของการสื่อสารด้วย การที่จะสร้างคอนเทนต์ต่างๆ หรือว่าอินโฟกราฟิก หรือว่าทั้งการสื่อสารทางด้านตัวหนังสืออะไรพวกนี้นะครับ ช่องทางประชาสัมพันธ์ของภาควิชามีหน้าเพจอยู่นะครับ ชื่อ Visual Communication Design ศิลปากรนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นของคณะวิชานะครับ ก็จะเป็น Decorative Art ศิลปากรนะครับ ในส่วนที่เป็นการสมัคร TCAS เนี่ยก็อยากจะให้ติดตามในส่วนของการประกาศของคณะวิชา เกณฑ์ในการรับของภาควิชาเองเนี่ยก็จะมีระบุเอาไว้อยู่ในการประกาศของคณะวิชานะครับ ส่วนของภาควิชาออกแบบนิเทศศิลป์นะครับ ศิลปากรคณะมัณฑนศิลป์อันนี้ผมว่าจุดเด่นของเราคือเราเรียนค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็ในส่วนที่เราเน้นในเรื่องของเป็นงานออกแบบชุมชนอะไรต่างๆนะครับ ก็ในภาควิชานิเทศศิลป์ถือว่าเป็นภาควิชาที่มีการเรียนครอบคลุมในหลายส่วน ฉะนั้นและประสิทธิภาพของการที่จบออกมาเนี่ยจะมีงานทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็สามารถที่ไปประกอบวิชาชีพได้หลากหลายนะครับ ก็ขอฝากเอาไว้เป็นตัวเลือกสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับ